พระธรรม1ทิโมธีบทที่2ฉะนั้นก่อนอื่นข้าพเจ้าขอกำชับท่านให้ทูลขออธิษฐานวิงวอนและขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อทุกคน เพื่อเหล่ากษัตริย์และผู้มีอำนาจทั้งปวง เพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้อยู่อย่างสงบสุข ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในทางพระเจ้าและความบริสุทธิ์ทุกอย่าง การกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดีและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเราผู้ทรงประสงค์ให้คนทั้งปวงได้รับความรอดและรู้ถึงความจริง เพราะมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวและมีคนกลางผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นมนุษย์ ผู้ทรงสละพระองค์เองเป็นค่าไถ่บาปสำหรับมวลมนุษย์ พระองค์ประทานพยานนี้ให้ในเวลาอันเหมาะสมและเพื่อการนี้ข้าพเจ้าจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ป่าวประกาศและเป็นอัครทูต ข้าพเจ้ากำลังพูดจริงไม่ได้โกหกเลยและข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูสอนความเชื่ออันแท้จริงแก่บรรดาคนต่างชาติ ข้าพเจ้าอยากให้ผู้ชายทั่วทุกแห่งชูมืออันบริสุทธิ์ในการอธิษฐานโดยปราศจากความโกรธหรือการโต้เถียงกัน และข้าพเจ้าอยากให้ผู้หญิงแต่งกายแต่พองามด้วยความสุภาพเรียบร้อยและเหมาะสม ไม่ใช่ด้วยการถักผมประดับกายด้วยทองหรือไข่มุก หรือสวมเสื้อผ้าราคาแพง แต่ด้วยการกระทำดีซึ่งเหมาะสมกับสตรีผู้ประกาศตัวว่านมัสการพระเจ้า ผู้หญิงควรเรียนรู้อย่างเงียบๆและยอมจำนนอย่างเต็มที่ ข้าพเจ้าไม่อนุญาตให้ผู้หญิงสั่งสอนหรือมีสิทธิอำนาจเหนือผู้ชายแต่ให้สงบเงียบ เพราะพระเจ้าทรงสร้างอาดัมก่อนจากนั้นจึงทรงสร้างเอวา ทั้งอาดัมไม่ได้ถูกล่อลวงแต่หญิงนั้นถูกล่อลวงและกลายเป็นคนบาป แต่ผู้หญิงก็จะรอดได้โดยการคลอดบุตรหากว่ายังคงอยู่ในความเชื่อความรักและความบริสุทธิ์ด้วยความเหมาะสม